ไม่ได้ผ่าน ปัญหาสำคัญของดอกเตอร์ สิงคโปร์ต่างๆไปเรียนเยอะแยะมากมายแล้วก็ในโลกอาหรับก็ไปเรียนที่นั่น เยอะแยะมากมายแต่คนเหล่านี้ ครับหลายๆคนเป็นมุสลิมที่ที่ดี เป็นมุสลิมที่อยู่ในส่วนน้อยที่ผมบอกว่าเมื่อเขาเข้าใจอิสลามแล้วเขาพยายามที่จะชวนคนอื่นด้วย อันนี้เป็นอีกขั้นหนึ่ง นะเป็นอีกขั้นหนึ่งของความฐานะที่สูงของมุสลิมก็คือพยายามที่จะบอกพยายามที่จะเชิญชวนคนอื่นด้วย ดังนั้น คนที่จะชวนคนอื่นเนี่ยถ้าคนที่คนที่มีความรู้แล้วคนที่เข้าใจอิสลามแล้วก็อาจจะเป็นเป้าหมายรอง คนต้องการที่จะชวนคนอื่นให้เข้าให้ให้เข้าใจอิสลามนี่ก็คือว่าเขาก็เล็งไปที่คนที่ไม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 ่เข้าใจอิสลาม นะครับ ก็ดูว่าใครที่ไม่ค่อยอ่อนแอในเรื่องอิสลามละหมาดก็ไม่เป็นอ่านกุรอานก็ไม่ได้เขาก็เล็งไปที่คนเหล่านั้น ในจำนวนตลอดเวลาแสดงว่าเราต้องการที่จะให้ดีกว่าไม่อยากที่จะให้มีมลทินติดตัวเรานะครับเราเรานึกถึงความผิดของเราอยู่ตลอดเวลาฉะนั้น ถ้าเราเริ่มต้นจากตรงนี้ เริ่มต้นนะครับจากอัลกุรอานเริ่มต้นโดยการละหมาดเริ่มต้นโดยการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็อาจจะบวกไปด้วยสิ่งที่สำคัญคือการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่ในหัวใจอัลลซีนะยัซกุรูนัลลอฮะกิยามะ วะกุอูดะวะอะลาจุนูบิฮิมวะยะตะฟักกะรูนะฟีคัลกิสสมาวาติวัลอัรฎ์ให้มีซิกรรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลานะครับว่าวันหนึ่งเราจะต้องกลับไปว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราในชีวิตว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความดีมากมายว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ที่จะให้เราได้เข้าสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักเราทรงเมตตาเราคิดในเชิงที่เป็นบวกกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราก็จะเราจะเกิดกำลังใจในการที่จะเปลี่ยนแปลงในการที่จะเปลี่ยนแปลงนั้นก็สิ่งนี้คือสิ่งที่อยากจะย้ำกับพวกเราว่ามันมีหนทางในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต นะครับและสิ่งที่ผมเรียกร้องในวันนี้ก็อยากให้พวกเราได้เปลี่ยนแปลงสู่การเป็นมุสลิมที่นะครับ ที่ดีขึ้นนะครับมุสลิมที่มีคุณภาพคุณภาพที่ผมหมายถึงไม่ได้เรื่องดุนยาดุนยานี่แทบจะไม่ต้องบอกทุกคนก็แสวงหากันอยู่แล้วเรื่องของอาชีพเรื่องเรื่องของรายได้เรื่องของอะไรต่างๆความก้าวหน้าในอาชีพการงานแต่สิ่งที่ผมต้องการบอกก็คืออยากให้พวกเราได้ มองมาในทิศทางของการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองสู่ความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสู่การเป็นมุสลิม ที่ดีที่มีคุณภาพมีคุณภาพชีวิตมีวิถีชีวิตที่งดงามสวยงามและก็เป็น กระบอกเสียงเป็นภาพที่จะเป็นตัวแทนของประชาชาติเราต้องคิดถึงภาพรวมของประชาชาติประชาชาติอิสลามเราเป็นส่วนหนึ่งของประชาชาติอิสลามนะครับที่เราจะสร้างสีสันให้กับประชาชาติถ้าเรามีความอ่อนแอก็ ก็จะเป็นภาพลบกับประชาชาตินะครับก็ถ้าหากเราเข้มแข็งในวันนี้แล้วก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับเราก็สามารถที่จะบอกคนอื่นให้สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับที่ถ้าได้อ่านหนังสือที่ผมแปลอยู่เล่มหนึ่งมีหนังสือนะครับที่ว่านี่คือทางรอดของเรานะครับก็จะมีประโยคสั้นๆอยู่ ประโยคหนึ่งจะเป็นวลีนะครับว่า อัสลิฮนัฟซัก วะดอุฆอยรอกนะครับจงพัฒนาตัวท่านเองแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวท่านเองแล้วก็ เชิญชวนคนอื่นสู่สิ่งที่ท่านนั้นพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงหรือสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ ผมพูดคนเดียวนะครับ พูดคนเดียวจริงๆก็พวกเราก็นั่งฟังนะครับก็ขอมาอัพด้วยนะสำหรับที่ถ้าหากมีเวลามากนี้ก็อาจจะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนนะครับเรียนรู้กันในเรื่องต่างๆนะครับแต่วันนี้ก็ ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิ่งที่ได้พูดเกิดประโยชน์กับตัวผู้พูดเองแล้วก็ พี่น้อง ทุกคนนะครับในการที่จะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับการงานของเราแล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างน้ำหนักบนตาชั่งของความดีในวันกิยามะฮ์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะอูฟวิดอัมรีอิลัลลอฮ์นี่อิสลามสภาพแวดล้อมที่เป็นญาฮิลียะห์จะถูกสิ่งที่ตรงกันข้ามอิสลามพูดง่ายๆสิ่งที่เป็นญาฮิลียะห์นะครับว่ารอบนอกรอบตัวเราเรากลับไปที่บ้านก็ไม่มีสภาพอิสลาม นะแค่ ใครที่เอาตัวรอดไปก็อัลฮัมดุลิลละห์ใครที่ไม่เอาตัวรอดก็ตกเป็นเหยื่อของญาฮิลียะห์ละหมาดก็หลุดไปการถือศีลอดก็หลุดไปถ้าเป็นการแต่งกายก็หลุดไปอะไรต่างๆก็ค่อยๆหลุดไปทีละชิ้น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 เพราะว่าเราเจริญเติบโตขึ้นมาในบรรยากาศที่ไม่ใช่อิสลาม นะครับเปิดทีวีปั๊บเดี๋ยวนี้ก็อาจจะดีหน่อยนะมีถึงสี่ช่อง ทีวีแล้วก็ต้องเจ็ดจานดาวเทียมนะที่มีเกี่ยวเรื่องกับเกี่ยวกับอิสลามแต่ถ้าคนไม่แสวงหาก็ทำให้คนนี้หลุดออกจากอิสลามไปทีละคนทีละคนสองคนทีละคนสองคนก็เยอะแยะจำนวนมากมายครับ เอาละ เอ่อ เล่าให้ฟังตรงนั้นดรชวีเนี่ยปัญหาของแกก็คือว่า คนเราพอไม่เข้าใจศาสนาแล้วพอไม่เข้าใจอิสลามนี่ก็ไปกลายเป็นปมด้อยใช่ไหม สมมติเราละหมาดไม่เป็นนี่เพื่อนชวนละหมาดเราทำไง เอาทั้งทั้งนี้เราชื่อผมชื่ออานัสเนี่ยนะสมมติว่าบินวะฮับ ชื่อชัดเลยว่าเป็นมุสลิมเป็นเป็นว่าคนนี้แน่นอนเลยเป็นมุสลิมแต่ปรากฏปัญหาของผมก็คือผมละหมาดไม่เป็น นะครับละหมาดไม่เป็นพอเพื่อนชวนละหมาดเนี่ย ผมทำยังไงครับ หนีครับ ผมหนีหนีได้ผมหนีอ่ะอายครับอาย นะ มีครูบาอาจารย์เรานะชวนคนที่คนที่มีชื่อเสียงใน ถ้าเราเพื่อเพื่อผมเอ่ยชื่อเนี่ยก็คงจะรู้จักแหละครับมีชื่อเสียงระดับประเทศ เป็น เป็นอะไรครับเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจคนนี้ต้องต้องอยู่แนวหน้าของประเทศไทยซึ่งเป็นมุสลิม ซึ่งเป็นมุสลิมเพราะฟังชื่อก็เป็นมุสลิมนะครับมี โต๊ะครูของเราคนหนึ่งนะครับเวลา ปรากฏว่าแกก็ได้ทำความรู้จักและได้พูดคุย แกก็ เวลาได้เลยเวลาละหมาดแกก็โต๊ะครูก็จะไปละหมาดใช่ไหมก็เอ่ยปากชวนว่าด็อกเตอร์ ครับ ไปไปละหมาดที่มัสยิดชวนไปละหมาดชวนไปละหมาด แกก็พูดออกมานะครับแล้วก็พูดออกมาว่าผมไม่ค่อยถนัด <laughs> ผมไม่ถนัดเรื่องละหมาด ยังดีนะเขาบอกทำให้เรารู้ว่าเขาไม่ถนัดนะตั้งแต่ที่เขาอายุมากก็อาจจะ เจ็ดสิบแปดสิบแล้วแหละครับ คนคนนี้นะครับก็คนเราก็โอเคถ้าเรายอมรับแต่โดยทั่วไปแล้วถ้าเป็นถ้าเป็นเราก็ อ่าก็ก็หนีดร.ชาฟีอีเนี่ยเนื่องจากว่าเวลาเรานั่งรวมกลุ่มกันเนี่ยเราก็จะอ่านกุรอานเอาอ่านสินะวนขวาไปนะอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนไล่ไปที่คนวนขวาวนขวา ถ้าไปถึงเราไง ถึงเราที่อ่านไม่ได้เราทำไงพอรู้ว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ย ตายเลยเรา ก็คือว่าหนีครับไม่ยอมเข้ากลุ่ม แต่ว่าคนที่พยายามที่จะสอนคนอื่นแนะนำคนอื่นเนี่ยไม่หยุดแค่นั้น เขาพยายาม เห็นว่าคนนี้เป็นคนเก่ง โอ้เรียนไร้ฉลาดนะ คนคนนี้คนที่เป็นคนเก่งเนี่ยไม่ควรที่จะหลุดไปจากสังคมมุสลิม ไม่ควรที่จะสูญเสียคนเหล่านี้ไปนะครับว่าคนเหล่านี้ก็ไม่ควรที่จะไปนั่งอยู่ในที่ที่ <coughs> ในที่ที่ไม่มีการละหมาดไม่เรื่องไม่รู้จักอิสลามคนที่เก่งๆนี่ควรจะมานั่งที่จะพูดถึงคำว่าอิสลามเพราะคนที่เก่งเนี่ยถ้าพูดถึงคำอิสลามคำว่าอิสลามสักคำหนึ่งคน คนฟังอีกเป็นล้านล้านคนเลย หรืออาจจะมากเลยซ้ำไป ถ้าอิสลามมีในหัวใจของเขาเขาคิดอะไรได้เหมือนที่คนอื่นๆที่ไม่คิดเพราะฉะนั้นไอ้การสร้างคนที่คนเก่งขึ้นมาสักคนที่คนเก่งสักคนหนึ่งเนี่ยนะคำมุสลิมที่เก่งสักคนเนี่ยมีประโยชน์มากๆแต่มุสลิมที่ที่ <coughs> อะไรครับมุสลิมที่ไม่มีอิสลามอยู่ในหัวใจเก่งถามว่าจะมีประโยชน์อะไรครับ แม้เขาจะรวยเป็นพันพันล้านแต่เงินสักบาทสักสตางค์ก็ไม่กลับไปถึงสังคมของเราแม้เขาจะมีความรู้มากมายแต่ก็ไม่ได้สร้างความภูมิใจอะไรกับมุสลิมเรา แต่ถ้าหากว่าเขาเก่งแล้วเขามีอิสลามอยู่ในหัวใจ นะครับเพราะ <coughs> คนที่พยายามชวนดร.ชาฟีนี่ก็พยายามพยายาม พยายามชวนครับ เอออ่านไม่ได้นะมาสิเราจะสอนให้จะบอกให้ คนละหมาดไม่ได้มาที่ผมจะบอกให้ไม่ยากเลยละหมาด ตั้งต้นที่ว่าไม่ยากเลยอิสลาม มันไม่ใช่เรื่องยากเลยและเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวคุณคุณจะเห็นผลของมาศึกษาอิสลามเอาแค่คุณล้างมือเนี่ย ถามว่ามนุษย์กี่คนที่ไม่ได้ล้างมือวันวันนึง กรรมกรแบกหามทั่วไปนะครับที่ไม่มีอิสลาม ที่ไม่รู้จักอิสลามนะครับกินข้าวจะกินข้าวเหนียวก็หมายความว่ามือนั้นแหละครับบางครั้งก็ไม่ได้ล้าง นะครับคนสักกี่คนที่ไม่ได้ชำระเมื่อขับถ่าย นะครับแค่สะบัดสะบัดขอประทานโทษ แค่สะบัดสะบัดแล้วก็ไป แต่อิสลามแค่นิดเดียวเนี่ย สำหรับชีวิตของเราสำหรับสิ่งที่มีคุณค่ามหาศาลนะครับ เอาละ เมื่อ <coughs> มาถึงขั้นที่ว่าด็อกเตอร์ชวีนี่หนีไม่พ้น ถูกจับมา ให้ นั่งศึกษาอิสลาม คนฉลาดเนี่ยคิดอะไรเองได้ ชี้แค่บอกแค่หนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องอ่านต่อไปสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แต่คนที่ชี้เลขหนึ่งนี่ก็จะจำแค่เลขหนึ่งเท่านั้นเองเนี่ยคนไม่ฉลาด เราสอนหนึ่งก็คือว่าพรุ่งนี้ก็หนึ่งนะแต่ที่จะมาเอานับหนึ่งที่หนึ่งได้ และหลังจากหนึ่งคืออะไรเอาครูยังไม่ได้สอนแต่คนที่ฉลาดเนี่ยไปแล้วสองสาม แกเป็นคนฉลาดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ แกคิดเหมือนกับที่ผมพูดตั้งแต่ต้นว่าวันนี้ฉันอ่านอัลกุรอานไม่ได้พอฉันเริ่มอ่านได้เนี่ย ฉันต้องจำอัลกุรอานให้ได้ยาซุบฮานัลลอฮ์โคจากคนที่อ่านอัลกุรอานไม่ได้ไปเรียนถึงปริญญาระดับปริญญาตรีแล้ว นะครับ ไม่ได้เรียนศาสนามาเลยคิดก้าวที่สำคัญของชีวิตซึ่งมนุษย์ในจำนวนบ้านเราในจำนวนที่ร้อยคนผมเชื่อว่าไม่มีใครคิดสักคนหนึ่งว่าจะท่องจำอัลกุรอานเพราะคิดไปก็ สองใบเบี้ยที่สุภาษิตไทยว่าสองใบเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองก็คือว่าคิดไปมันก็เนี่ยครับอัลกุรอานเนี่ย เนี่ย คุณจะจำมันได้ยังไงเนี่ย ทั้งเล่มเนี่ย หกพันกว่าอายะเนี่ย จะจำได้ยังไง มันยากมาก ดรชวี คิด วางแผนโดยใช้หลักวิชาที่ตัวเองที่ตัวเองเรียนอยู่ก็คือหลักการบัญชี มานั่งทำอย่างไรมานั่งคิดสูตรที่จะต้องจำอัลกุรอานไม่ได้คิดเผื่อตอนนี้ไม่ได้คิดเผื่อใครคิดให้ตัวเองจะต้องจำอัลกุรอานได้ เล็งเห็นว่าตัวเองนี่มีปมด้อยจากวันที่เราไม่เข้าใจอิสลามเลยเนี่ยเราต้องเข้าใจอิสลามให้ลึกซึ้งเพื่อที่จะสอนคนอื่นได้ ไม่ใช่ว่าเพื่อแค่แค่ก็แค่นี้แหละเอาแค่ตัวบ้านเราเนี่ยคิดแค่เอาตัวรอดแค่แค่ว่าอะไรครับแค่ได้ละหมาดก็ดีถมไปแล้วเราไปคบคนไม่ละหมาดตั้งเยอะเราไปเทียบกับคนที่คนที่ต่ำกว่าเราไง เวลาเราคิดเรื่องอะไรเนี่ยเราคิดเราต่ำกว่าเราแค่เราได้ทำงานแค่นี้เนาะเงินเดือนแค่นี้ก็เยอะกว่าคนนี้แต่ถ้าเรื่องเศรษฐกิจเขานบีก็บอกว่าคิดได้ในเรื่องฐานะเนี่ยเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ริสกีเราแค่นี้คนอีกจำนวนมากมายไม่มีกินก็เกิดกำลังใจ แต่ถ้าเรื่องอิสลามเนี่ยเออคนจำนวนมากมายไม่ไม่ละหมาดเราได้แค่ละหมาดก็ดีถมไปแล้ว ถ้าคิดอยู่แค่นี้ก็อิสลามไม่ไปไหนแค่ เอาละครับเป็นที่มาว่าในที่สุดดอกเตอร์ชบีนี่กลายเป็นคนที่จำอัลกุรอาน จำมันนั้นจำมันนั้นจากวิธีการที่แกคิดเนี่ยกลับมาประเทศมาเลเซียเนี่ยแกมามาตั้งโรงเรียนที่สอนท่องจำอัลกุรอานโดยใช้หลักที่แกคิดไว้ เนี่ยครับจึงเกิดโรงเรียนอัลอิตกอน อันนี้เป็นเป็นอะไรครับเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะบอกพวกเราว่า วันนี้สำหรับมุสลิมเรานะครับ สำหรับมุสลิมเราเนี่ยต้อง ต้องคิดที่จะเปลี่ยนแปลง ต้องคิดที่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า นะเปลี่ยนแปลงไปสู่ที่ดีกว่านะครับ ถ้าในเรื่องดุนยาเนี่ยมนุษย์ไม่เคยไม่เคยนะครับไม่เคยหยุดนะครับที่จะพัฒนาที่จะเปลี่ยนแปลงได้บาทหนึ่งเราอยากจะได้สองบาทได้สามบาทเราจะได้อยากจะได้สี่ได้ห้าหรือได้พันหนึ่งอยากได้สองพันสามพันเราก็อยากจะ นะทุกคนอาจจะดีใจถ้าได้รับการขึ้นเงินเดือนถ้าได้โบนัสถ้าได้ อะไรต่างๆแต่สำหรับเรื่องเรื่องอิสลามเนี่ย ผู้คนจำนวนมากมายพอใจกับสิ่งที่ที่เป็นอยู่ แล้วก็โอ้พอมองไปในสังคมเนี่ยก็บอกว่าโอ้สังคมมุสลิมเราไม่ไหว แย่ไม่มีการพัฒนา บางทีเราพูดคำนี้ออกมาเนี่ยเราลืมคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนหนึ่ง เป็นคนหนึ่งที่คิดเหมือนกับคนที่ที่ในสังคมของเราต้องมีแต่คนสัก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 เท่าไหร่ที่คิดเหมือนกับเราก็คือก็แค่นี้ก็พอแล้ว แต่ถ้าระดับชาวบ้านคิดก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่สำหรับปัญญาชนที่เรียนหนังสือขอประทานโทษอย่างพวกเราทั้งหลาย ถ้าคิดแบบที่คนทั่วไปคิดก็น่าเสียดาย รู้สึกว่าจะน่าเสียดายแล้วก็ยิ่งเป็นคนที่อยู่ในวัยหนุ่มวัยที่ มีศักยภาพอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นะครับ เพราะ <coughs> วันนี้อยากให้พวกเรานั้นคิดได้คิดเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลง นะ เปลี่ยนแปลง ถ้าหากว่าวันนี้เรามาทำงานที่โรงงานถ้าในเรื่องดุนยาเรา เราก็ไม่ผิดที่เราจะคิดว่าต่อไปเราน่าจะมีโรงงานอะไรอื่นๆที่เพิ่มขึ้นมาอีกคิดในเรื่องดุนยาแต่วันนี้ผมคงไม่ใช่ทางอะไรครับความถนัดของผมที่จะพูดเรื่องเรื่องดุนยาก็คงจะให้ให้ข้อคิดกับพวกเราเกี่ยวกับเรื่องที่จะเปลี่ยน